เตรียมปากกาจดให้พร้อม แฟนคลับ FC แห่ซูมอุ๋งอิ๋งล้วงไหแม่นาค ครับสวัสดีนะครับผมพบกับซ่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้องเอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผมเนาะ ต้องบอกว่าคลิปนี้เอาใจคนที่มักตัวเลขอีกแล้วพี่น้องช่วงนี้ตัวเลขอาจจะเยอะคลิปตัวเลขอาจจะเยอะใครบ่มักในเรื่องนี้ก็เลื่อนผ่านก่อนได้เนาะครับผมเนาะคลิปนี้เอาใจสายตัวเลขกันอีกแล้ว เหตุการณ์นี้นะครับผมเนาะเกิดเมื่อคืนนี้พี่น้องที่วัดบางปิ้งจังหวัดสมุทรสาครหล่าน้อยเฮาทำการแสดงเตยล่าเรียบร้อยนะครับผมเนาะเตรียมส่งพ่อพ่อแม่ FC กลับบ้าน เหตุการณ์ในคลิปจะเป็นจั่งใดทำไมอุ๋งอิ๋งถึงได้ล้วงไหแม่นาคบ่าวอีสานก็ขออนุญาตนำคลิปบางส่วนบางตอนจากคลิปทางช่องของเสี่ยนนท์เสี่ยบอสโจลำเพลิน Official นะครับผมเนาะมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันใครอยากดูเต็มๆอยากเบิ่งเต็มๆคลิป สามารถเข้าไปเบิ่งทางช่องเสี่ยนนท์กันได้ คลิปนี้นะครับผมเนาะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง อีหล่าน้อยเฮาไม่ใช่เจ้าแม่ใบ้หวยเด้อพี่น้องเด้อส่วนใครชอบในเรื่องนี้โฟกัสในเรื่องนี้นะครับผมเราห้ามกันไม่ได้ โชคไผหมานมันดวงไผดวงมันมักไผมักมันเนาะครับผมเนาะนี่เฮาไปบังคับกันบ่ได้ ครับเหตุการณ์ในคลิปจะเป็นจั่งใดอยากพี่น้องไปรับชมคลิปนี้พร้อมๆกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวจะกลับมาคุยกันต่อครับ
เอาอีหยังน่ะเจนน
ไหน อุ้ย ไม่อย่างเนาะบัด
ปานนวลครับปานนวลครับ
วายโอ้ยเพิ่นเบิ่งคลิปกำลังนั่งนอนเบิ่งคลิปเนี่ยกำลังสิหลับเนี่ย เปิดมาเห็นพอดีป่ะนี่
คือรอยแท้ไอ้
คือรอยสาวเลยมานี่
คือรอยครับ
บ่ได้ไปมาโอ้มันอยู่วัดมันก็เลยย่างได้ว่าเป็นอย่าง ไปอยู่หมาบ่หอนไปอยู่หมาบ่หอน
แทบซอกแหงมีหอนหมอไม่น่า วิ่งจกให้ เรียกหยังเรียกหยังเรียกหยังให้ข่อยเบิ่งเนี่ย
เอามาเบิ่งเนี่ย
437 37
ไหนไหน
437ครับผมเลขท้ายครับ
เอาเด็กอีกอีกอีกไอ้น้องแป๊บนึงไอ้น้องแป๊บนึง
มา พี่น้อง เอา สุกๆมันๆ
ครับพี่น้องเบิ่งคลิปแล้วมีความรู้สึกกันว่าจั่งใดแหน่เนาะครับผมเนาะก็ตามเหตุการณ์เลยพี่น้องมีแฟนคลับ FC เนาะครับผมเนาะเพิ่นมาเบิ่งหมอลำที่วัดบางปิ้งจังหวัดสมุทรสาครเมื่อคืนนี้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับผมเนาะได้ทำการแสดงที่วัดบางปิ้ง ก็ช่วงที่เต้ยลาแล้วแล้วอีหล่าน้อยเตรียมตัวส่ง พ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับเนาะครับผมเนาะกลับบ้านพักผ่อนซึ่งอีหล่าน้อยเฮากะเฮ็ดแบบนี้เป็นปกติประจำอยู่แล้วเป็นภาพประจำภาพคุ้นตาที่ แฟนคลับ FC คุ้นตากันเป็นอย่างดี บังเอิญในงานพี่น้องกะมีคนแต่งเป็นเหมือนแม่นาคเนาะครับผมเนาะแล้วก็อุ้มไหมา มาหน้าเวทีแล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามพี่น้องได้เห็นกันในคลิปเต็มนะครับผมเนาะในคลิปบางส่วนบางตอนที่บ่าวอีสานนำมาจากทางช่องของเสี่ยนนท์นะครับผมเนาะใครอยากดูคลิปเต็มสามารถเข้าเบิ่งทางช่องเสี่ยนนท์ได้เด้อพี่น้องก็ต้องบอกก่อนนะครับผมเนาะอีหลาน้อยเฮาไม่ได้ตั้งใจที่จะล้วงไห บ่ได้มีเจตนาเนาะครับผมเนาะที่จะล้วงไหเพียงแต่แฟนคลับ FC นำมาให้ด้วยความ take care ด้วยความเอาใจใส่ อีหลาน้อยเฮาต่อแฟนคลับ FC อีหลาน้อยเฮาก็เลยหยิบขึ้นมานะครับผมเนาะเป็นแบงค์20ก็ตามที่พี่น้องได้เห็นกันตัวเลขกะอยู่ในคลิปแล้วพี่น้องก็ตามที่พี่น้องได้เห็นนะครับผมเนาะซึ่งอีหลาน้อยเฮาต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ตั้งใจเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่ามีเจตนาที่ไปจกไหที่จะไปล้วงไหเลยอันนั้นอีหลาน้อยเฮาไม่ได้มีเจตนานะครับผมเนาะเพียงแต่ แฟนคลับ FC เพิ่นแต่งตัวมา entertain หน้าเวที entertain ในงานอีหลาน้อยก็อยาก entertain สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มนะครับผมเนาะกับแฟนคลับ FC ท่านนี้ด้วยก็เลยเป็นภาพที่ออกมาเนาะครับผมเนาะซึ่งปกตินะครับผมเนาะถ้าผู้ใดได้ติดตามอีหลาน้อยเฮาอีหลาน้อยเฮาจะบ่ค่อยจับจะบ่ค่อยล้วงอิหยังพี่น้อง ดูจากที่พ่อกรรชัยเนาะครับผมเนาะต้องใช้วิธีการหลายๆวิธีการกว่าจะให้อีหลาน้อย จับเนาะครับผมเนาะหรือเลือกอะไรที่มีตัวเลขนี่ยากพี่น้องเพราะว่าอีหลาน้อยเฮารู้ทันและน้องก็บ่อยากจับปานใดเนาะครับผมเนาะเพราะอีหลาน้อยเฮาพูดอยู่เสมอว่าหลาบ่แม่นเจ้าแม่ใบ้หวยหลาเป็นนักร้องหลาเป็นหมอลำแต่บางครั้งเนาะครับผมเนาะบางเหตุการณ์มันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ที่จะต้องจับเนาะครับผมซึ่งในเหตุการณ์นี้คือกันพี่น้องอีหลาน้อยเฮาก็บ่ได้รู้ดอกว่าจะจับอิหยังขึ้นมาจากในไหเนาะครับผมเนาะเพียงแต่อยาก entertain เมื่อแฟนคลับ FC แต่งตัว entertain มาปานนี้พี่น้องอีหลาน้อยเฮาก็อยากสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะ entertain หน้าเวที entertain ให้แฟนคลับ FC หน้าเวทีได้มีรอยยิ้มได้มีเสียงหัวเราะคือกันหลายคนเนาะครับผมเนาะก็โฟกัสที่ความสุขโฟกัสที่รอยยิ้มของอีหลาน้อยแต่หลายคนอาจจะโฟกัสเรื่อง ตัวเลขนะครับผมเนาะในแบงค์ที่หลาน้อยจับขึ้นมา หรือในตัวเลขที่มีการปรากฏในคลิปนั้นๆ อันนี้บ่าวอีสานก็ย้ำอยู่เสมอว่า เป็นความมักส่วนบุคคลเนาะครับผมเนาะเป็นความชื่นชอบส่วนบุคคล ผู้เพิ่นมักตัวเลขมักเรื่องเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคตัวเลขนำโชค อันนี้เราก็ห้ามเพิ่นบ่ได้ มักไผมักมันโชคไผโชคมัน ดวงไผดวงมันเนาะครับผมเนาะ เอาไปเสี่ยงโชคก็เอาพอได้ลุ้นเด้อพี่น้องเด้อพอได้ให้หัวใจเนาะครับผมเนาะได้ทำงานให้เลือดได้สูบฉีดในหัวใจได้มีเรื่องตื่นเต้น เอาพอหอมปากหอมคอเนาะครับผมเนาะเอาพอม่วนพอสนุกพอได้ลุ้นเนาะครับผมเนาะช่วงนี้คลิปตัวเลขอาจจะหลายในเด้อพี่น้องเพราะเห็นตัวเลขออกมาทางสื่อโซเชียลในช่องทางต่างๆ เยอะมากนะครับผมบ่าวอีสานก็เลยเอามานำเสนอกันแล้วกันสำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องตัวเลขนะครับผมและก็ต้องย้ำอีกครั้งว่าคลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงทางช่องบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อพี่น้อง แม่นไผบ่มักเรื่องตัวเลข แม่นไผบ่มักเสี่ยงดวงเนาะครับผมเนาะก็สามารถลุ้นตามได้พี่น้องว่ามันจะตรงไหมมันจะออกไหมคือจั่งบ่าวอีสานจั่งซี้บ่าวอีสานก็บ่ได้ซื้อจักเที่ยเด้อพี่น้องที่มานำเสนอข่าวให้พี่น้องได้เห็นกันนี่เนาะครับผม เพียงแต่อยากให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งกันเนาะครับผมเนาะเผื่อบางคนชื่นชอบ บางคนมักบางคนชอบก็สิว่าบ่าวอีสานเห็นแล้วคือบ่บอกแหน่คือบ่เว้าสู่ฟังแหน่อันนี้บ่าวอีสานก็เลยมาเฮ็ดคลิปสู่เบิ่งสู่ฟังนั่นล่ะพี่น้อง ส่วนตัวแล้วบ่าวอีสานเป็นคนไม่เล่น แต่แอบลุ้นตามเนาะครับผมเนาะอยากให้พี่น้องทุกคนโชคหมานไปนำกันล่ะพี่น้องอยากให้โชคหมานไปนำอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะเบิ่งคลิปอีหล่าน้อยเฮาแล้ว ได้โชคแบบนี้พี่น้องได้ความสุขได้โชคไปนำกัน อันนี้ก็ถือว่าเอาใจช่วยทุกผู้ทุกคนเนาะครับผมเนาะที่ชื่นชอบในเรื่องนี้กันแล้วกัน พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เนาะครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม